สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่า เพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า พระครูสถาพรพุทธมนต์ตอนจบค่ะ บันทึกเรื่องกรรมที่ให้ผล แส สายะเสวี ผมอ่านเรื่องกฎแห่งกรรมของคุณทอเลียงพิบูลมาแล้วเป็นจำนวนมาก และเห็นว่ากรรมที่ให้ผลทันในชาตินี้ ตามหลักเรียกว่า ทิฏฐิธรรมเวทนียกรรม หรือกล่าวตามวิถีจิต ตามในพระอภิธรรมท่านว่า การกระทำกรรมนั้นต้องเกิดในชวนจิตขณะแรก คือกระทำทันทีโดยไม่ได้ตรึกตรอง ในชีวิตของคนเรากระทำกรรมดีกรรมชั่วไว้มาก และได้รับกรรมสนอง ทั้งดีและชั่วก็มาก แต่ก็ไม่อาจคำนึงถึงได้ว่า กรรมใดสนองแก่กรรมใด ส่วนมากเราทำคุณให้แก่ใคร เราไม่ได้รับสนองจากผู้นั้นโดยตรง แต่ก็มีกรรมดีสนองเรา โดยมาจากประการอื่นหรือคนอื่น ผมมีเรื่องที่จะเล่าให้ฟัง เมื่อปี 2481 ผมชอบพอกับพระภิกษุองค์หนึ่งอยู่วัดใกล้บ้าน ต่อมาท่านไปเป็นเจ้าอาวาสที่ต่างจังหวัดประมาณ3 ปี ชื่อพระอธิการสิงห์ ท่านมาหาผมเล่าให้ฟังว่า ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดในอำเภอจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งในอำเภอนั้นไม่มีพระไตรปิฎกจะเทศให้ประชาชนฟัง ท่านจึงเรี่ยรายเงินได้ประมาณ 1,000 บาท แต่สืบทราบว่า พระไตรปิฎกขณะนั้นราคา 2,000 บาท ท่านจึงเรี่ยรายเงินอีกนานถึง1 ปี จึงได้เงินรวม 2,000 บาท และได้เดินทางมากรุงเทพ ไปติดต่อที่ร้านสอธรรมภักดี ราคาของพระไตรปิฎกรวมทั้งตู้กลับขึ้นไปเป็นเงินถึง 4,000 บาท ท่านจนปัญญาจึงมาหาผม ขณะนั้นผมเป็นข้าราชการชั้นตรี มีเงินเดือนเดือนละ 80 บาท แต่บังเอิญมีผู้นำเงินมาใช้หนี้ก่อนที่ท่านจะมาเพียงเดือนเดียว เป็นเงิน 2,000 บาท ผมจึงนำมาถวายท่าน เพื่อให้ท่านได้ซื้อพระไตรปิฎกสมความปรารถนา ท่านดีใจมาก บอกลาไปจัดการติดต่อกับร้านสอธรรมภักดี เวลาล่วงไปอีกเกือบเดือน ท่านจึงมีจดหมายมาบอกว่า ประชาชนที่อำเภอนั้น ต่างดีอกดีใจกันมาก และขอเชิญผมไปเป็นประธานในการจัดงานฉลองพระไตรปิฎก แต่ผมได้ปฏิเสธ เพียงแต่อนุโมทนาไป เรื่องนี้แม้ไม่ปรากฏผลสนองแต่อย่างใด ผมก็ยังปลื้มใจในกุศลเจตนาที่ได้กระทำไป ต่อมาเมื่อพุทธศักราช 2504 เป็นระยะที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ได้จัดตั้งกรมขึ้นใหม่ในสำนักนายกรัฐมนตรี เรียกว่าสำนักบริหารของนายกรัฐมนตรี ผมได้มาเป็นหัวหน้ากองกลางในสำนักงานนี้ ได้รับเรื่องราวร้องทุกข์จากราษฎรเป็นจำนวนมาก ที่มีที่ดินติดกับถนนพุทธมณฑล4สาย ซึ่งทางรัฐบาลจะตัดเข้าสู่บริเวณพุทธมณฑล และเตรียมฉลองตั้งแต่พุทธศักราช 2500 ว่า ได้รับความเดือดร้อนที่สุด เพราะทางการตัดถนนกว้าง 40 เมตร แล้วยังกันเขตริมถนนทั้งสองข้างไว้อีกข้างละ 20 เมตร ทำให้ที่ดินของราษฎรที่ถูกตัดไม่ติดถนนใหญ่ ซ้ำยังซื้อขายจ่ายโอนไม่ได้ เพราะทางการให้รอไว้ก่อน เรื่องนี้ท่านเลขาธิการบริหารของนายกรัฐมนตรีส่งเรื่องให้ผมพิจารณา ผมจึงสอบดูเรื่องเดิม ปรากฏว่าได้มีผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ร้องทุกข์มาทางสำนักงานเลขานุการนายกหลายครั้งหลายครา แต่ได้มีมติคณะรัฐมนตรีสั่งให้ระงับหมด ผมจึงตรวจดูตามพระราชบัญญัติเวนคืนที่ดินเพื่อสร้างพุทธมณฑล ปรากฏว่า กฎหมายได้ระบุไว้เพียงให้เวนคืนที่ดินเพื่อสร้างถนนทั้ง4สาย เพียงกว้าง 40 เมตรเท่านั้น มิได้ระบุให้กินเขตที่ดินสองฟากถนน จึงเป็นการกระทำที่นอกเหนือกฎหมายที่อำนาจให้ไว้ เรื่องนี้กลับปรากฏว่าอยู่ในหนังสือของกระทรวงมหาดไทยเพียงฉบับเดียว ที่เสนอให้กันเขตสองฝั่งถนนไว้ เพื่อปลูกเป็นตึกแถว เป็นรายได้ของรัฐบาล และเพื่อให้สองฟากถนนงดงาม สมเป็นถนนพุทธมณฑล ผมจึงได้มีหนังสือติดต่อสอบถามไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดธนบุรี สมุทรปราการ และนครปฐม ที่ถนนพุทธมณฑลตัดผ่าน ได้รับคำชี้แจงข้อเท็จจริงว่า ที่ดินของราษฎรที่ถูกตัดถนนนี้ ทางการยังไม่ได้ชดเชยค่าที่ดินให้แก่ราษฎรเลย ผมเห็นว่าทางการทำไปโดยผิดกฎหมาย ทั้งทำให้ราษฎรเสียสิทธิ์ ไม่ได้ที่ดินติดถนน อันควรมีควรได้ตามวิญญูชน ซ้ำยังไม่ได้รับเงินค่าชดเชยที่ดินอีกด้วย ผมจึงทำบันทึกเสนอท่านนายกรัฐมนตรีว่า ควรยกเลิกการกันเขตที่ดินสองฟากถนนพุทธมณฑลทุกสาย และจ่ายเงินค่าชดเชยที่ดินแก่ราษฎรให้เสร็จสิ้นไป เพราะได้ล่วงเลยเวลามาหลายปีแล้ว ท่านนายกรัฐมนตรีเห็นด้วย จึงเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาแล้วอนุมัติ เรื่องนี้ผมทำประโยชน์ให้แก่ราษฎรนับหลายพันครอบครัว โดยไม่มีใครรู้ว่าผมทำ และผมไม่ได้คุยอวดใคร นึกอิ่มใจอยู่คนเดียว เพิ่งจะมาเปิดเผยในที่นี้ เพราะเป็นเรื่องของกรรมที่จะให้ผลอย่างไร จึงได้ตั้งใจจะเขียน เลยต้องเล่าเรื่องจริงให้ฟังทั้งหมด ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2509 มีวัวสองตัววิ่งหนีเตลิดมาจากโรงฆ่าสัตว์ ตัวหนึ่งได้วิ่งเข้าไปในเขตทหารตำบลบางซื่อ อีกตัวหนึ่งวิ่งกระเซาะกระเซิงไปตึกทำเนียบรัฐบาล เดินเข้าไปเล็มหญ้ากินอยู่กลางสนาม ทั้งภารโรง คนสวนและตำรวจ ต่างก็ไปบอกผมว่าให้ไถ่ชีวิตวัวตัวนี้ พอดีแขกเจ้าของวัวตามไป ผมจึงไปติดต่อขอซื้อ แขกคิดราคา 2,000 บาท ผมจึงทำหนังสือเรี่ยไรไปในทำเนียบ ชั่วเวลา2 ชั่วโมง ได้เงินมาถึง 4,000 บาท จึงโทรศัพท์บอกเจ้าหน้าที่อำเภอดุสิต ให้มาทำสัญญาซื้อขาย ปรากฏว่าวัวตัวนี้มีขวัญที่บริเวณศีรษะ4 ขวัญ กลางหลัง1 ขวัญ ผมเลยบอกให้แทงลอตเตอรี่ 41 แล้วคิดว่าจะส่งวัวตัวนี้ไปอยู่ที่ไหนดีจึงจะมีความสุข ในที่สุดจึงทำหนังสืออ้างคำสั่งท่านนายกรัฐมนตรี ให้ส่งวัวตัวนี้ไปที่สวนสัตว์ดุสิตเขาดินวนา เจ้าหน้าที่เตรียมคอกไว้ต้อนรับเป็นอย่างดี ปรากฏว่าในเย็นวันนั้น ลอตเตอรี่ออกเลขท้าย 41 แถมยังออกเลขท้าย2ตัวรางวัลที่1เลข 41 จึงมีคนถูกกันมากมาย รุ่งเช้า วัวตัวนั้นถูกประดับด้วยพวงมาลัยและแพรสีเต็มศีรษะ เมื่อได้เวลาจะนำวัวไปส่งที่เขาดินวนา ผมไปยืนอยู่ริมสนาม วัวตัวนั้นกำลังนอนอยู่กลางสนาม พอมันเห็นผม มันก็รีบลุกขึ้นเดินตรงมาหาผม เข้ามายืนก้มหัวชิดตัวผม ผมลูบศีรษะบอกว่า หาที่ให้อยู่สบายแล้วไปเถอะ เจ้าหน้าที่ทั้งพานโรง คนสวน และตำรวจ8คน เอาเชือกมาล่ามคอ เพราะกลัวจะเตลิดไปทางอื่น แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ เหมือนกับจะรู้ว่าจะให้ไปไหน มันเดินออกประตูทำเนียบทางด้านเขาดินวนา ซึ่งตรงกันข้ามกับประตูที่มันเดินเข้ามา เดินตรงไปตามถนน เข้าไปประตูเขาดินวนา บรรดาคนที่ถือเชือกต้องวิ่งเหย่งเย่งติดตามตลอดเวลา เจ้าหน้าที่เขาดินวนาต้อนรับเป็นอย่างดี พาไปที่คอกที่จัดเตรียมไว้พร้อมหญ้าและน้ำ มีเพิงกันแดดกันฝนครึ่งหนึ่ง ผมมอบเงินที่เหลืออีก 2,000 บาทให้แก่เจ้าหน้าที่ และฝากฝังให้ช่วยดูแล แล้วก็ลากลับ เรื่องนี้หนังสือพิมพ์เขาพากันลงข่าวกันเกรียวกราว กระทั่งหนังสือพิมพ์ต่างประเทศ ส่วนวัวอีกตัวหนึ่งที่เข้าไปในเขตทหารบางซื่อ ถูกแขกเจ้าของนำตัวกลับไปได้ ก็คงหมดชีวิตไปตามกรรม เหล่านี้คือ3เรื่องซึ่งเป็นกุศลกรรมชิ้นใหญ่ที่ผมได้กระทำ ต่อมาเมื่อพุทธศักราช 2508 ผมเสียภรรยา และลูกเขยลูกสาวเอาที่บ้านที่อยู่ที่ขายฝากเขาไว้ นำเงินมาลงทุน แต่ก็ขาดทุนป่นปี้ ที่บ้านจะหลุดหลังจากทำศพภรรยาแล้ว กำหนดที่จะหลุดในวันที่ 12 กรกฎาคม 2508 เป็นเงินที่ขายฝากไว้ 600,000 บาท ผมก็หมดปัญญาจะไถ่ถอนคืน มีผู้ช่วยวิ่งเต้นซื้อขายก็ไม่ได้ราคา ผมไม่ได้นึกอะไรเลย เพราะได้ปฏิบัติธรรมมานานจนมีสติพอคุ้มตัว สั่งลูกให้หาบ้านเช่าเตรียมไว้ เตรียมข้าวของให้เรียบร้อย หมอดูก็ดูอย่างไว้ภูมิ บอกว่าไม่เป็นไร จะมีคนช่วยแบบปาฏิหาริย์ วันที่จะหลุดเป็นวันจันทร์ที่ 11 กรกฎาคม ในวันศุกร์ที่ 9 ผมสั่งลูกๆไว้ว่า เย็นวันนี้ถ้าไม่ได้ข่าวดีให้เตรียมข้าวของบรรจุหีบห่อ วันรุ่งขึ้นจะขนไปทันที ในวันศุกร์ที่ 9 นั้นเอง ตอนเช้า ผมก็ขึ้นไปหาท่านพลโทแสวง เสนานรงค์ บอกลางานสัก3 วันเพื่อย้ายบ้าน ท่านซักถามผม ผมก็เล่าเรื่องให้ฟัง ท่านดุเอาว่า ทำไมมาบอกเอาจวนแจอย่างนี้ จะช่วยได้อย่างไรกัน ผมก็นึกในใจว่า ไม่ได้มาขอให้ช่วย แล้วท่านก็ยกหูโทรศัพท์ ติดต่อกับคุณบรรเจิดพลางกูล ผู้จัดการสหธนาคาร เล่าเรื่องผมให้ฟัง คุณบรรเจิดสั่งให้ผมไปหาเมื่อเวลา 11 โมง ซักไซไล่เลียงเสร็จแล้ว พักเที่ยง ผมก็ยังไม่รู้อนาคตจะเป็นอย่างไร เพราะการจำนองที่ต่อธนาคารมีเรื่องยุ่งยาก ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจดูที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ต้องตีราคา แล้วก็จะให้จำนองได้ไม่เกิน1 ใน 3ของราคา ที่ดินผมติดถนนใหญ่ก็จริง มีเพียง3 งาน ราคาปานกลางก็คงไม่เกิน1 ล้าน จะจำนองได้ก็แค่100,000 จะพออะไร ทั้งเวลาก็มีอยู่วันเดียวเท่านั้น ในที่สุดท่านก็เรียกผมเข้าไปสั่งให้รอสักครู่ ท่านสั่งเจ้าหน้าที่ประมาณ10 คนให้ช่วยทำเรื่องให้ผม โดยไม่ซักถามอะไรอีกเลย ประมาณ2 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ก็นำเช็คราคา 600,000 บาทมาให้ผมดู บอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันจันทร์ที่ 11 เจ้าหน้าที่ธนาคารจะไปไถ่ถอนให้ สั่งให้ผมไปที่หอทะเบียนที่ดินจังหวัดพระนคร วันนั้นผมกลับบ้านตัวเบาหวิว แต่ก็อีกนั่นแหละ ขั้นต่อไปจะต้องรีบขายที่ดินให้เร็วที่สุด เพราะดอกเบี้ยธนาคารจะเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกเดือน มีผู้ช่วยเหลือวิ่งเต้น ซื้อขายอยู่ถึง2 เดือนก็ยังไม่สำเร็จ ในที่สุด เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงนั่นเอง เป็นผู้ขอซื้อในราคาเพียง 800,000 บาท แต่ยอมรับโอนเป็นลูกหนี้ธนาคารแทน พร้อมออกค่าดอกเบี้ยให้ด้วย ผมเห็นว่าขืนรอไป ดอกเบี้ยก็จะเพิ่มมากขึ้น จึงตกลงขาย เมื่อตกลงขายแล้ว ปัญหาก็มาอยู่กับการซื้อที่ดินอีก แต่ก็ช่างน่าอัศจรรย์ ญาติของผู้ซื้อนั่นเอง เป็นคนขายที่ดินให้ผม เนื้อที่1 ไร่ที่จังหวัดนนทบุรี การคมนาคมไปมาค่อนข้างสะดวก ซ้ำขายให้ในราคาถูก การโอนเงินทั้งซื้อทั้งขายไม่ผ่านมือผมเลย คือขาย 800,000 บาท หักหนี้ธนาคาร 600,000 ไม่รวมดอกเบี้ย2 เดือน เหลือเงิน 200,000 บาท ค่าซื้อที่ดินใหม่ราคา 120,000 บาท เหลือเงินให้ผม 80,000 เป็นค่าถมที่ หรือบ้านเก่ามาปลูกขยายใหม่ หมดเงินพอดี การโอนเงินผู้ซื้อกับผู้ขายหักเงินกันเอง และมอบฉันทะการซื้อขายให้ผมมาจัดการเอง เป็นอันว่า ผมยังมีที่ดินและบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัย โอ่อ่าน่าสบายกว่าเก่า สมตามคำของหมอดูว่า ปาฏิหาริย์ ผู้หลักผู้ใหญ่มักพูดกันว่า ผู้ปฏิบัติธรรม มีเมตตาการุณมักไม่อับจน ทำให้ผมนึกไปถึงเมื่อครั้งช่วยเหลือผู้ร้องทุกข์ที่ถนนพุทธมณฑลนั้นมากกว่า เพราะกุศลกรรมที่ทำกับกรรมที่สนองเกี่ยวกับที่ดินคล้ายกัน ผมอยู่อย่างสบายที่บ้านจังหวัดนนทบุรีมาได้10 ปีพอดี ก็มีอันเป็นต้องขาย แล้วไปอยู่บ้านจัดสรรได้เพียง1 ปี ต้องเซ้งไปซื้อบ้าน ที่ดินเช่าวัดที่จังหวัดนนทบุรีอีกเหมือนกัน อยู่ได้อีกเพียง1 ปี ก็มีอันเป็นไปอย่างใหญ่หลวง ไม่ทราบเหมือนกันว่า อกุศลกรรมครั้งไหนมาสนอง ท่านพิจารณาเอาเองก็แล้วกันว่า จะเหมือนกับที่ผมคาดคิดเอาไว้หรือไม่ 8 เมษายน 2523 ทั้งๆที่ไม่มีอาการเตือนอย่างใดให้ปรากฏ อยู่ๆก็ตื่นขึ้นมา ปวดตรงหัวใจ เมื่อตี 5มันปวดจนทนไม่ไหว จะกำหนดกรรมฐานอย่างใดก็สู้ไม่ได้ เหงื่อออกเต็มตัว ต้องคลานออกจากห้องร้องเรียกให้คนช่วย ลูกเมียเห็นท่าไม่ดี จึงรีบเอาขึ้นรถมาส่งโรงพยาบาลศิริราช ระหว่างทางผมรู้ตัวมาตลอด มาถึงโรงพยาบาลรออยู่ครู่หนึ่ง มีรถนั่งของโรงพยาบาลออกมารับ ผมถอดรองเท้าไว้บนรถ ขึ้นนั่งรถพยาบาล เข็นเข้าไปในห้อง ต้องรอหมออีก10 นาที พอหมอมาดูอาการก็สั่งให้รีบเอาเข้าห้อง ICU ขณะนั้นอาการปวดดูเหมือนจะทุเลา ผมร้องบอกผู้ไปส่ง ทั้งๆที่ตามองไม่เห็นแล้วว่า ฉันจะตายแล้วนะ เท่านั้นเองก็หมดสติ รถถูกเข็นออกไปเมื่อไหร่ไปทำอย่างไรที่ไหน ไม่รู้ทั้งสิ้น ฟังลูกเล่าภายหลังว่า หมอผ่าตัดที่แขน2 แห่ง เอาสายยางมาต่อเส้นเลือดไปเข้าเครื่องปั๊ม หัวใจก็ยังไม่ยอมเต้น หมอบอกว่าหัวใจขี้เกียจเต้น หมอดูอาการอยู่อย่างนั้นเป็นเวลา3 วันก็บอกว่าไม่รอด ในวันที่3นั้น มีเจ้าอาวาสวัดใหม่พิเรนไปเยี่ยม ท่านเห็นเข้าก็บอกกับลูกว่ากลัวจะไม่พ้นคืนนี้ ท่านกลับไปตั้งเครื่องศพเตรียมไว้ คาดว่าจะมารับศพวันรุ่งขึ้น และในเย็นวันนั้นเอง หมอบอกกับลูกว่าจะลองเสี่ยงไหม มีทางรอดสัก 1-2% ลูกเห็นว่าไหนๆก็จะตายแล้ว จึงบอกว่าสุดแล้วแต่หมอ หมอจึงสั่งให้เอาเข้าห้องผ่าตัดใหญ่ จะผ่าตัดที่ไหนทำอะไรบ้าง ผมไม่มีทางจะรู้เรื่องอะไรเลย รุ่งขึ้นวันที่4หมอบอกว่าอาการปลอดภัยแล้ว ผมมารู้สึกตัวเอาเมื่อประมาณวันที่8หรือวันที่10รู้สึกคันๆที่โคนขาจึงเอามือเกา ดึงเอาพลาสเตอร์ปิดแผลยาว1 คืบออกมา แผลผ่าตัดหายสนิทดีแล้ว ผมเลยเป็นคนไข้พิเศษ เป็นเกียรติประวัติของหมอ ที่นอกจากจะไม่ตายแล้ว ยังหายเร็วกว่าคนป่วยด้วยโรคหัวใจอื่นๆ ผมอยู่ในห้อง ICU ได้15 วัน ก็ย้ายออกมาพักห้องพิเศษ รวมเวลาอยู่ในโรงพยาบาลเกือบ2 เดือน หมอจึงอนุญาตให้กลับบ้านได้ ผมจะรวบรัดตัดความก็จะขาดข้อความสำคัญที่เกี่ยวเนื่อง จึงขอเล่าอย่างย่อที่สุด เมื่อภรรยาผมตายเมื่อปี 2508 ที่กล่าวแล้ว ผมก็มีภรรยาใหม่ เกี่ยวข้องเป็นหลานห่างๆ เมื่อปี 2509 แล้วก็หอบหิ้วกันไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่จังหวัดนนทบุรีดังกล่าว มีบุตรด้วยกัน2 คน รวมเวลาที่อยู่กันตั้งแต่ปี 2509 ถึง 2523 วันป่วยหนัก ก็เป็นเวลา 14 ปี ดังนั้น เมื่อรอดตายจากโรงพยาบาล จึงไม่ได้กลับบ้านจังหวัดนนทบุรี แต่ไปอยู่บ้านเดิมกับบุตรสาวคนโตของภรรยาเก่า เพราะภรรยาใหม่มีชู้ไปเสียแล้ว ผมยกบ้านช่องทรัพย์สมบัติให้ทั้งหมด กับเงินค่าเลี้ยงบุตรอีกเดือนละ 3,000 บาท จึงเป็นอันว่า ผมตายแล้วเกิดใหม่จริงๆ เกิดใหม่โดยไม่มีอะไรติดตัวเลย เหลืออยู่แค่เสื้อกางเกงเก่าๆ 2-3 ตัวเท่านั้น ความรู้สึกในตอนตายแล้วฟื้นขึ้นมา ก็รู้สึกสบายเหลือเกิน สบายจริงๆ ไม่ฝันหรือมีใครมาพาไปไหนเหมือนอย่างคนอื่น เป็นความสุขที่สงบอย่างยิ่ง เมื่อเกิดใหม่ ไม่เหลืออะไรไว้ให้เป็นห่วงกังวล ธรรมะที่แท้จริงถูกต้องตรงทางเกิดขึ้นตอนนี้เอง ผมนึกเอาเองว่า เหมือนพระพุทธองค์มาโปรด ฉุดขึ้นจากบ่อโคลนตม มาวางไว้ในที่อันสมควร เมื่อผมออกมาพักฟื้นอยู่บ้านเก่าได้3 เดือน ลูกสาวคนที่2ก็ได้มาขอแฟลตของการเคหะแห่งชาติที่ตำบลบางบัว อำเภอบางเขน ให้อยู่ที่นั่น สถานที่สงบพอสมควร มีใต้ถุนสูง กว้างและยาว พอที่จะฝึกเดินจงกรมได้อย่างสะดวก ธรรมะจึงเกิดขึ้นเรื่อยๆ ผมป่วยเมื่อปี 2523 อายุ 69 ถึงบัดนี้ 2525 จึงเข้า 71 ปีแล้ว ยังรู้สึกแข็งแรง จิตใจแช่มชื่นยิ่งกว่าเดิม ผมควรจะจบเรื่องแต่เพียงนี้ แต่ปัญหาว่า กรรมใดเล่าที่มาสนองให้ได้รับผลเช่นนี้ ท่านอาจจะนึกตรงกับผมสักข้อหนึ่ง และใครๆก็นึกเช่นนั้น คงจะเป็นการช่วยชีวิตวัวตัวนั้นไว้นั่นเอง จึงทำให้ผมรอดตายมาได้ดังปาฏิหาริย์ ส่วนสัจธรรมอันบริสุทธิ์ที่ผมได้ไว้นั้น อาจจะเป็นผลมาจากที่ผมได้ช่วยให้ท่านอธิการสิงห์ เจ้าอาวาสในอำเภอหนึ่งแห่งจังหวัดมหาสารคาม ที่ผมเล่ามาแต่ต้น ให้ได้มีพระไตรปิฎกสั่งสอนประชาชนครั้งกระโน้น ติดตามมาสนองทันในชาตินี้ก็เป็นได้ ผมเรียนมาแค่นี้ สุดแล้วแต่จะแต่งเติมเสริมต่อ ส่วนอกุศลกรรมที่ทำให้ชีวิตผมต้องระเหเร่ร่อน อยู่ไม่เป็นที่เป็นทาง ไม่เป็นหลักแหล่งเช่นคนที่มีฐานะดีอื่นๆ จนกระทั่งภรรยาทอดทิ้งมีสามีใหม่ไป ก็ล้วนเป็นเส้นทางหรือแนวกรรมที่บีบบังคับ ผลักดันให้ผมได้มีชีวิตอยู่กับสัจธรรมอันบริสุทธิ์อย่างมีอิสระเช่นในปัจจุบัน ทั้งนี้สุดแต่จะพิจารณาเห็นควรนำพิมพ์เผยแพร่หรือไม่ จะใช้ชื่อจริงของผมก็ไม่ขัดข้อง ลงชื่อ แส สายะเสวี ตั้งแต่ผมออกจากราชการเมื่อปี 2514 แล้ว เป็นเหตุให้ไม่ได้ติดต่อกันเลย ผมยังคงเขียนเรื่องธรรมะสั้นๆ ลงในวารสารพุทธธรรมของพุทธสมาคมอยู่เป็นประจำ แต่ไม่มีใครติดต่อมาขอพิมพ์เป็นเล่ม เพราะผมไม่ได้บอกที่อยู่ให้ใครทราบ จึงขอฝากความเคารพและคิดถึงมาในโอกาสนี้ด้วย เขียนที่ 304/504 แฟลต 12 ชั้น 2 การเคหะแห่งชาติบางบัว บางเขน เรื่องเล่าเรื่องนี้คงให้คติและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตกับท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ หากมีบุญกุศลใดๆ อันเกิดจากการนำเรื่องนี้มาเผยแพร่ พึ่งขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้แก่คุณทอเลียงพิบูล คุณปู่แส สายะเสวี ท่านเจ้าของเรื่องและผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน และขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์และความสุข เช่นเดียวกับพึ่งพึงจะได้รับณการบัดนี้ด้วยนะคะ เรื่องต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไร ติดตามรับฟังกันได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ